อ้าวเต้นไหนอ่าสีไหนพร้อมเต้นคอยเลยลูก สีไหนเต้นสวยลุงพลจะเข้าสีนั้นก่อนเลย
แอดไม่ชัดไม่ชัดแดดครับผม ไม่เป็นไรครับผมไม่เป็นไรครับ เอาละครับเพลงมาแล้วครับผม นะ ดูดูดูแล้วจะให้เขาปิดทำไมเนาะลุงให้เขาเปิดไปเลยน้องครับฟังเพลง ฮะ น้องๆน่ารักทุกคนครับผม เชิญเด็กแดนแอด ทำไมต้องปิดเพลงด้วยอ่ะไม่เข้าใจครับ
คุณครูพิมกรค่ะในส่วนของกีฬาจะยังแข่งต่อเลยใช่ไหมคะ
โจ้กกอกเป็นบริการดีมากใช่ครับใช่ครับ อ่ะ โอ้ย
ต่อไปเป็นการแข่งขันกีฬาของ ชั้นป สี่ นะคะ เริ่มแข่งขันกีฬานักเรียนชายป สี่ นะคะระยะ แปดสิบ เมตร ตอนนี้นักกีฬาพร้อมนะคะ กรรมการพร้อมไหมคะ
กลัวใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวตอนนี้อนุญาตให้ธงสี ธงสีเข้าไปรับลุงพลก่อนนะคะแต่กรรมการที่รับนักกีฬา ธงสีมาแล้วนะสุดยอดธงสีไปเลยค่ะลูก ธงสีวิ่งไปเลยค่ะวิ่ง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  เขาจะปล่อยนักกีฬาแล้วค่ะ
ครับผม
กรรมการพร้อมไหมคะ
ดีใจกับเด็กๆครับผม
กรรมการรับนักกีฬาพร้อมไหมครับ พร้อม นักกีฬาพร้อม
เอาสีเหลืองกำลังนำอยู่สีเหลือง
เราดูเราดูครูสาวๆด้วยกันได้ไหม เมื่อกี้สีชมพูได้นะ รู้สึกว่าแดดจะร้อนมาก เห็นแล้วปลื้มแทนลุงป้าแตน
เรียบร้อยครับผมตอนนี้นะฮะนักกีฬาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะครับ ในส่วนของนักกีฬาฝ่ายหญิงนะครับ กีฬาอยู่นะครับผมแปดสิบเมตร ป สี่ครับธงขาวยังไม่สะบัดนะฮะธงขาวสะบัดแล้วนักกีฬาเตรียมพร้อม สาม
ลีอีกแล้วอาชีพแล้วนะ
ใจเย็นๆโอเคใจเย็นๆ
ดูกีฬาสีดูกีฬาสี
นักกีฬาพร้อมแล้ว
รู้สึกว่าสีชมพูจะแจ่มนะครับผมสีชมพูจะแจ่มนะ
ใจเย็นนะครับ เริ่มเอาแล้วตอนนี้สีม่วงยังนำอยู่สีม่วงตีขึ้นมา สีม่วงยังไม่ยอมสีชมพูไม่ยอมสีเหลืองสีเหลืองสีเหลืองสีชมพู
โอ้ยสีม่วงเข้าเส้นชัยก่อน
อ่าที่หนึ่งสีอะไรคะที่หนึ่ง ที่หนึ่ง